ได้หมดเลยนะข้างบนก็ลงหมดเลยใช่ไหม
ก็ ไปละ
เดี๋ยว
ก็หลุด
อืม อืม อืม
เลย
หลายอยู่บ่
นอนนำเลย อุ้ยได้แต่นอน
เออมีแต่หนอน
อีตือ นี่แมงนี่ก็เป็น
นี่ ไอ้ตั้งไอ้นี่ไงที่กินเนี่ย
เจ้า
ไอ้
แมงตับแล
เมื่อเช้าที่กิน มีอะไรมั่ง
โอ้แมงอีตือบุมาจักตู
ก็มันต้องหินเล็กๆนะมีแต่หนอนนะกะ
เจ้า
วันนี้ไปกินหมกคั่วแล้วกันเนาะ ใส่ข้าวคั่วเยอะๆหมกหนอน ไปข้างบนอีกมันมีเยอะแน่ ล้างหน้าก่อนนะ เออ
ตามก็ร้อน ลูกลาไปทางคุณได้ ทางคุณได้มันรักคุณ โอ้ยมดมายังอยู่เด้อ ไกลไกลไกล ไป แม่พี่เต๋อ
บ่มี
นี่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 ลูกมันครบมือนี่ นี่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 แม่เอาเบิ่ง นี่นี่
โอ้ตัวใหญ่นี่จับหัวเลยจับหัวเลย
นี่
เคยโดนกัดไหม เดี๋ยวนี้เคยโดนพี่นางเคยโดนกัดไหม
บ่โดนจักเทื่อแหละ เอามีวิธีจับหัวมันแล้วก็แล้ว
อ๋อเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยเพิ่งถ่ายรูปก่อน